บนเส้นทางการสร้างบารมี เพื่อจะก้าวไปสู่จุดหมายปลายทาง คืออายตนะนิพพานนั้น เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องเข้าไปข้องเกี่ยวกับคนสัตว์และสิ่งของ แต่ถ้าหากเราหมั่นตอกย้ำเป้าหมายให้มั่นคง มีอุดมการณ์และมโนปณิธานที่ชัดเจน เราก็จะไม่ต้องไปหลงมัวเมา ยึดติดในสิ่งต่างๆเหล่านั้น ไม่หลงไหลในเบญจกามคุณ คือ รูป เสียง กลิ่น รส สัมผัสและธรรมารมณ์ ที่มากระทบใจ ซึ่งเป็นอุปสรรค ที่จะทำให้เรา เหินห่างจากเส้นทางของพระนิพพาน การปฏิบัติธรรม เป็นการฝึกฝนอบรมใจของเราให้หยุดให้นิ่ง เป็นวิธีการที่จะกลั่นใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ ใจที่ผ่องใส จะทำให้เรามองเห็นชีวิตไปตามความเป็นจริง แล้วเราจะได้ทุ่มเท สร้างบารมีกันอย่างเต็มที่ จนกว่าจะบรรลุถึงจุดหมายปลายทาง คืออายตนะนิพพานกันนะจ๊ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ในขุททกนิกาย คาถาธรรมบทว่า สันตกายโย สันตวาโจ สันตมโนสุสมาหิโต วันตโลกามิโสภิกขุ อุปสันโตติวุจจติ ภิกษุผู้มีกายสงบ มีวาจาสงบ ตั้งมั่นดีแล้ว มีอามิสในโลกอันคายเสียแล้ว เราเรียกว่าผู้สงบระงับ ในสมัยที่ประกาศพระพุทธศาสนาใหม่ๆนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต้องพบกับปัญหาและอุปสรรคต่างๆมากมาย แต่ก็ทรงเอาชนะด้วยสันติวิธีทุกครั้ง และที่ว่าทรงสงบกาย คือ ไม่เคยใช้ความรุนแรงทำร้ายผู้ที่ไม่เห็นด้วย เพราะพระพุทธองค์ไม่บีบบังคับ ให้ใครมานับถือ แต่ให้ลองนำธรรมะไปประพฤติปฏิบัติดูด้วยตัวเอง ทรงใช้พุทธานุภาพปราบพยศ หรือทิฏฐิมานะของผู้ที่นิยมใช้ความรุนแรง ซึ่งพุทธวิธีในการเผยแผ่ธรรมะนั้น ก็ไม่เคยมีการใช้ความรุนแรง จนถึงขั้นเสียเลือดเสียเนื้อเลยนะจ๊ะ ทรงยึดอหิงสาธรรมเป็นที่ตั้ง พุทธองค์ทรงมีวาจาสงบ คือไม่ว่าร้ายผู้อื่น ทรงใช้อาเทศนาปาฏิหาริย์ และอนุสาสนีปาฏิหาริย์ ในการเผยแผ่ชักนำ ให้หันมาปฏิบัติตามคำสอนอันเป็นสัจธรรม ที่จะนำพาผู้ปฏิบัติตาม ให้หลุดพ้นจากความทุกข์อย่างแท้จริง ทรงมีใจสงบ คือไม่คิดร้าย หรือผูกอาฆาตพยาบาท ต่อผู้ประทุษร้ายต่อพระองค์ ทรงมีใจประกอบไปด้วยความเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย โดยไม่เลือกที่รักผลักที่ชัง เหมือนดังเรื่องของอัมพัทมานพ ที่ครั้งแรกพบก็กล่าวรุกรานพระองค์ แต่ขณะนี้กำลังถูกพระพุทธเจ้าทรงรุกรานอย่างหนัก เพื่อนำความจริงและความถูกต้อง มาเปิดเผยต่อกัน แล้วพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ตรัสเล่าประวัติของการหโคตร ของอัมพัทธะให้ฟังว่า พระเจ้าโอกกากราช ทรงมีทาสีคนหนึ่งชื่อทิสา นางคลอดบุตรคนหนึ่งชื่อกันหะ เนื่องจากเด็ก มีร่างกายน่าเกลียดน่ากลัวเหมือนปีศาจ ชาวบ้านยังกล่าวกันว่า ทารกนี้ พอเกิดมาก็พูดได้ จึงอุทานว่า คนดำเกิดแล้ว ปีศาจเกิดแล้ว ดังนั้นกันหายนโคตร จึงมีตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ดูก่อนอัมพัทธะ เมื่อเธอระลึกถึงโคตรอันเก่าแก่ อันเป็นของมารดาบิดาดู ก็จะรู้ว่าพวกสากยะเป็นลูกเจ้า ส่วนเธอน่ะเป็นลูกทาสีของพวกสากยะ โคตรของเธอน่ะไม่ได้เป็นพราหมณ์ แล้วก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่ อย่างที่เธอเข้าใจเลย ขอเธอจงเข้าใจอย่างนี้เถิด อย่าได้มีทิฏฐิมานะอีกต่อไปเลย พวกมานพที่เดินทางมาด้วย ได้เป็นกำลังใจให้อมัตมานพ ได้กราบทูลว่า ขอพระโคดมผู้เจริญ อย่าทรงเหยียดหยามอมัตมานพด้วยพระวาทะ ว่าเป็นลูกทาสีให้หนักนักเลย ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ อัมพัทมานพมีชาติดี เป็นบุตรผู้มีสกุล เป็นพหูสูตรเจรจาไพเราะ เป็นบัณฑิต และสามารถที่จะโต้ตอบในคำนี้กับพระโคดมผู้เจริญได้ พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ได้ตรัสกับพวกมานพบริวารว่า ถ้าพวกเธอคิดว่า อัมพัทมานพ มีชาติตระกูลซาม มิใช่บุตรผู้มีสกุล และไม่สามารถจะโต้ตอบกับเราตถาคตได้ อัมพัทมานพ จงหยุดเสียเถิด พวกเธอจึงโต้ตอบกับเราแทน แต่ถ้าพวกเธอคิดว่า อัมพัทมานพ มีชาติดี เป็นบุตรผู้มีสกุล และสามารถจะโต้ตอบกับตถาคตได้ พวกเธอจึงหยุดเสียเถิด อัมพัทมานพ จงโต้ตอบกับเรา เมื่อถูกท้าทายจากพระพุทธเจ้า แบบตรงไปตรงมาเช่นนั้น ก็สะดุ้งหวั่นไหว ไม่กล้ารับคำท้า เพราะต่างก็รู้ดีว่า ในโลกนี้พร้อมทั้งเทวโลก พรหมโลก ไม่มีใครสามารถโต้วาทะ กับพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ ต่างก็ออกตัวว่า ตัวเองไม่สามารถ ที่จะโต้ตอบกับพระพุทธองค์ได้ และกราบทูลว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ อัมพัทมานพมีชาติดี เป็นบุตรผู้มีสกุล เป็นพหูสูตร เจรจาไพเราะ เป็นบัณฑิต และสามารถที่จะโต้ตอบในคำนี้กับพระโคดมได้ พวกข้าพระองค์จักนิ่ง อัมพัทธะจึงโต้ตอบกับพระโคดมเถิด พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสถามอัมพัทมานพว่า อัมพัทธะ ปัญหามาถึงเธอแล้ว ถึงแม้ไม่ปรารถนาจะแก้เธอก็ต้องแก้ เพราะเธอมาเพื่อโต้วาทะกับเรา ถ้าเธอจักไม่แก้ก็ดี จักเอาคำอื่นมากลบเกลื่อนเสียก็ดี จักนิ่งเสียก็ดี หรือจักหลีกไปเสียก็ดี ศีรษะเธอจักแตกเป็นเจ็ดเสียง อัมพัทธะ เธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน แต่ได้ยินพวกพราหมณ์ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้เป็นอาจารย์ และเป็นปรมาจารย์ เล่ากันมาว่าอย่างไร พวกกันหายนะเกิดจากใครก่อน และใครเป็นบรรพบุรุษของพวกกันหายนะ เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสถามเช่นนี้แล้ว อัมพัทมานพก็นิ่ง ไม่สามารถจะกล่าวอะไรได้ แม้ครั้งที่สอง แม้ครั้งที่สาม อัมพัทมานพก็ยังนิ่งอยู่เหมือนเดิม เพราะรู้ว่า ถ้าตอบไป ตัวเองก็ต้องเพลียงพล้ำ เป็นที่อับอายขายหน้าของผู้ที่ได้ยินได้ฟัง พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า อัมพัทธะ เธอจงแก้เดี๋ยวนี้ บัดนี้ไม่ใช่เวลาที่เธอจะมานิ่งเฉย อัมพัทธะ เพราะผู้ใดถูกตถาคต ถามปัญหาอันประกอบด้วยเหตุถึงสามครั้งแล้ว เมื่อไม่แก้ ศีรษะของผู้นั้นจะแตกเป็นเจ็ดเสี่ยงณที่นี้ ทันทีที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสจบลง ยักษ์วชิระปาณี ที่กำลังนั่งฟังธรรมอยู่ในบริเวณนั้น ได้ถือค้อนเหล็ก มีไฟติดลุกโพลงโชติช่วง ยืนอยู่ในอากาศ เบื้องบนของอัมพัทมานพ คิดว่า ถ้ามานพนี้ถูกถามถึงสามครั้งแล้ว ยังไม่ยอมตอบ เราจะตีศีรษะให้แตกเป็นเจ็ดเสี่ยง ซึ่งเป็นที่น่าอัศจรรย์ว่า ในมหาสมาคมนั้น มีเพียงพระบรมศาสดา และอัมพัทมานพเท่านั้นที่เห็นยักษ์ อัมพัทมานพ เห็นยักษ์หน้าตาดุร้าย กำลังจ้องหน้าของตนเอง ก็ตกใจกลัว ขนพองสยองเกล้า เหงื่อไหลออกทั่วตัว ภายในท้องก็ปั่นป่วน จึงคิดว่า คนอื่นเห็นยักษ์ตนนี้ไหม พลางมองดูรอบๆก็ไม่ได้เห็นใครที่รู้สึกหวาดกลัวยักษ์ที่อยู่เบื้องหน้าเลย อัมพทะจึงคิดว่าภัยนี้เกิดขึ้นเฉพาะแก่เราเท่านั้น จึงทูลขอให้พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นที่พึ่ง แล้วรีบกระเถิบเข้าไปนั่งใกล้ๆกราบทูลว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ โปรดตรัสถามข้าพระองค์อีกครั้งเถิด ข้าพระองค์รู้อย่างไรจะตอบอย่างนั้น ถ้าไม่รู้ก็จะตอบตามที่ไม่รู้พระเจ้าค่ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสถามอีกครั้งว่า อัมมทะ เธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน เธอได้ยินพวกพราหมณ์ผู้เฒ่าผู้แก่ ผู้เป็นอาจารย์ และเป็นปรมาจารย์เล่ากันมาอย่างไร พวกกันหายนะ เกิดมาจากใครก่อน และใครเป็นบรรพบุรุษของพวกกันหายนะ ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ข้าพระองค์ได้ยินมาเหมือนอย่างที่ พระโคดมผู้เจริญตรัสนั่นแหละ พวกกัณหายนะเกิดมาจากกัณหานั้นก่อน แล้วก็กัณหานั้น เป็นบรรพบุรุษของพวกกัณหายนะ เห็นไหมจ๊ะ ว่าบางคนทั้งๆที่รู้ว่า ตัวเองนะมีชาติกำเนิดที่ต่ำต้อย แต่ก็พยายามปกปิดกลบเกลื่อน แล้วพยายามนำจุดด้อยนะมาเป็นจุดเด่น ได้แสดงออกมาว่า ตัวเองมีชาติกำเนิดที่สูงส่งกว่าใครๆแต่ถึงอย่างนั้นก็ตาม เรื่องชาติกำเนิดไม่ใช่เรื่องสำคัญ การกระทำสำคัญกว่า และพระบรมศาสดาก็ทรงให้กำลังใจ อัมพัทมานพ ว่าคุณธรรมหรือการกระทำนั้น สำคัญกว่าชาติกำเนิด ส่วนว่าพระองค์จะทรงยกใจอัมพัทมานพ โดยวิธีการอย่างไร ก็ให้มาติดตามรับฟังกันต่อในวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ สำหรับวันนี้ ให้ทุกท่าน หมั่นประพฤติธรรม สร้างบารมี ให้ทุกการกระทำ ทุกคำพูด และทุกความคิดของเรา เป็นไปเพื่อบุญกุศลกันนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรานามัยสมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ